โอ้นิมนต์ครับ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้พี่พี่มาเพียนหลบแป๊บนึง
พร้อมยัง พร้อมก็เอาเลยเออเอาเลย จะได้ไม่เสียเวลา
เดี๋ยวผมยกให้
อันนี้แถวนี้พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
พร้อมมา
พร้อมแล้ว คนแรกเลยเอาเลยครับลุงรับเลย
ยกยกเลยเนี่ย
เยี่ยมครับ
ไหวเปล่า
ไหวไหมพี่ ไม่ต้องเนาะ
ผม ไหวไหมเนี่ย ไหว เฮ้ยแล้วไปไงอ่ะไปรถเหรอ กลับดีๆนะโว้ย ไหวไหม มือ ไหวไหม
ช่วยยายนะช่วยยายนะ
เออให้ยายช่วยให้หนูช่วยยาย
ยาย
ไปไปเดินตามหลานไปเดินตามหลานไป
ช่วยยายนะ
เออหนูยกเอง เออ หลานมันทำให้ก็
อ่า ไปไปแม่ได้ ช่วย สองคนเหรอ
อยู่สองบ้านเหรอ หนักนะห้าโลอ่ะ ไหวไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไหวหรอกไหวไหม
น้องให้น้องด้วย
ถุงคุกกี้อยู่ไหน
อันนี้ถุง
ที่เอาไว้แจก อันนี้ไม่ใช่เด็ก
คุณนกเล็กมีน้ำ นกเล็กมีน้ำ
เหลือแจกพวกที่มาเนี่ย ครับแจกเด็กเหลือไม่ที่เราสามสิบ
ต่อไปคุณสุตามาศรีสวัสดิ์
บอกมามีได้ไหมครับไม่มี
สุตามาศรีสวัสดิ์ เอานะต่อไปปลัดดาจันทร์สีทอง
เออเก่งลูก
เดี๋ยวว่าว่าไป
ย้าย
ต่อไปคุณดวงพร
บ้านเดียวกันเปล่า
สั้นคืน
อันนี้ของมารับแขก
เหรอแล้วไหวเหรอลูก
ดวงพรอยู่ไหมครับ ต่อไปคุณระยาจันทร์สีทอง
อันนี้หมู่ไหนอ่ะ
กำลังเดินทางมา
หนองกระทุ่มครับ อ๋อหนอง
กำลังเดินทางมาค่ะ
อ่าไม่อยู่นะ คุณระยานะ
ค่ะกำลังมา
คุณชูชาติศรีนาม
ค่ะ
สองพักไม่อยู่เลยอ่ะอ้าวเชิญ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 อยู่
เอามาแล้วหยิบไป
ต่อไปคุณปวีนาปิยบุญ เอ่อต่อไปป้าแดงมิ่งแมน ป้าแดงมิ่งแมนนี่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 มานะป้าแดงมิ่งแมน ต่อไปคุณพรหมจันทร์ศรีสุวรรณ คุณพรหมจันทร์ศรีสุวรรณอยู่ไหมครับ อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ ต่อไปคุณนัทนิชาพ่วงพรหม
นักวิชาพ่วงโฟมเข้าเลย
เอาเลยคุณลำพึงมีทอง
คุณลำพึงเข้าเลย
คุณปุ๊คุ้มครอง
คุณปุ๊เข้าเลยครับ
คุณปุ๊อยู่ยังอยู่แล้วนะต่อไปคุณเตี้ยพรมเชื้อ
เตี้ยผมเชื้อ
เตี้ยพรมเชื้อ อ้าวเชิญเชิญเชิญเข้าเลยนะ ต่อไปคุณปุ๋ยชาวคีรี
ไหวไหม
ปุ๋ยชาวคีรี
ยังไม่มา
ยังไม่มานะ ต่อไปคุณจรัญจันลาย
จรัญคุณจรัญจันลาย
คุณจรัญจันลาย
เข้าเลย
ต่อไปคุณพิญญดาศรีสุวรรณ
พิญญดาเข้าเลยลูก
ต่อจากพิญญดาคุณ พี่ ขับผิดคุณนิดตั้ม จันลายใช่ไหมครับตั้มไหมโอเค
ยังครับยัง
ต่อไป คุณเพิ่นซับมาถ้าผิดก็เข้าเลยท่านใช่เพิ่นซับมา เพิ่นซับมาอยู่ไหมถ้าชื่อไม่ตรงก็บอกนะ ต่อไป คุณเกรียงไกรพฤกษาทอง อ้าวเกรียงไกรเข้าแล้วนะ เอ่อ ต่อไปคุณกุ้งคุ้มครอง กุ้งคุ้มครองอยู่ไหมครับ ไหนอะกุ้งคุ้มครอง
อ๋ออ๋อนี่เหรอ
ใช่ไหม
ผมนะ
อ๋อต่อไปคุณ ป้าเข่งกิมพงศ์
โอเคโอเคเข้าเลยจะเข้าไปหลบทางไปหลบทางไป
ไปเชิญเชิญ ต่อจากป้าเข่งคุณแม่ทองทวี
อ้าวต้องช่วยแล้วมั้ง อ๋อมีมีพี่เขาช่วยโอเค
แม่เข้าแล้วนะ
ช่วยเลยครับ
ป้าแม่ทองมี
ชุดเดียวครับชุดเดียวช่วยช่วยถือครับอันนี้ช่วยถือช่วยถือ
ป้าแม่ทองมี
มาเมื่อไป
คุณแป๊บแก้ว
ช่วยถือนะอันนี้ชุดเดียวครับ
พักกา
ป้าแม่ป้าแม่ไปไปยุดอะไรป้าแม่
ช่วยถือ อ่าช่วยถืออันนี้อันนี้ช่วยถือ
เอานะตอนนี้คุณแป๊บได้
มามา อ่าช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อย
คุณกา เกิดกลางอยู่ไหมครับเชิญ
ช่วยถือหน่อยช่วยถือช่วยถือของป้านี่นะ
วรรณภาสว่างตา
เอาว่าว่าโอเคอ่ะรับเลยรับเลยโอเคเดี๋ยวช่วยถือไปส่งเลย
ส่งที่รถ
คุณแสงอุทัยสวัสดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่วางก่อน
โมไอติม
คุณแสงอุทัยสวัสดี
เอากลับบ้านไม่ได้นะครับ
คุณแสงคุณไฟสวัสดี
ไอเดี๋ยวไอที่ไอที่มาที่หลังไอที่หลัง
อย่าให้หลง
ไม่งั้นมันจะไปสับสน อ๋อ ต่อไปของชาวถ้ำชาวถ้ำ
ชาวถ้ำ
ชาวถ้ำเตรียมตัว
ป้าแมบอยู่เปล่าป้าแมบ
ป้าแม่อยู่ข้างหลัง
นี่ไงนี่ไง
เอาป้าแมบแล้ว
แบบแล้ว
ป้าน้อยชัยสิงห์ ป้าน้อยอยู่ไหมป้าน้อย
อ๋อ อยู่ในครัว
ป้าน้อยประกาศรายชื่อแล้วต่อเลยนะคุณเจน
เจนป้าเจนนะ
ลักษณาเวชคุณเจนพี่เจน
ป้าเจนนะ ป้าเจนมาได้เหรอ ไม่ไหวมั้ง
ก็เขาจดรายชื่อเดี๋ยวจะมีพี่ศักดิ์อยู่อ่ะ
เอาคนอื่น รู้จัก
แล้วก็
เป็น
ป้าแอด ป้าแอดเฉยๆไม่มีนามสกุล
ไปแอดไปแอด
ป้าเจน
ข้ามครับข้าม
ชาวถ้ำนะ ป้าอิ๋วชัยสิงห์ป้าอิ๋ว
อันนี้ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเดินเฉย
ป้าอิ๋วป้านิดป้านิด
อันนี้ชื่ออะไร
ป้านิดอินทศิลป์
อ๋อได้แล้วนะโอเคเดินผ่านเดินผ่าน
ของเราทั้งนั้นจะไม่ได้อยู่
อยู่ข้างใน
คุณทองดีศรีมาศ คุณทองดีศรีมาศ
อ่ะ อาทองดีศรีมาศ
คุณตีสุคนนยนา
มนตรีสุพลนยนา
คุณสมหวังเกศรแก้ว
สมหวังสมหวังสมหวัง
คุณวรวุฒิสมประเสริฐอยู่ไหม
ชื่ออะไร เอาไม่เกี่ยวนะ
อ่าวรวุฒิอ่าต่อแล้วก็ ป้าปองคงเพชร
พระทองคงเพชร
คุณเนตรชนก พิมลมิตร
อ่ะแล้วคนทอดปลา
คุณสัสยาพรเงินแท่ง
อ่าสามคนเลยนะมีสามคนเลยครับ
อ่า ทีนี้
ไหวไหม
ป้าน้อยมายังเอาป้าน้อยเข้าเลยเข้าเลยของเราป้าน้อยป้าเจนเข้าเลย
ยังไม่ไหว
น้อยปลาเจน
ป้าอิ๋วป้านิดเลย
ใครครับมีใครครับประกาศอะไรชื่อเลยครับ
ไหวเหรอป้า
อ่า
ไม่ป้าต้องเอาไป
สุวัฒน์ สุวัฒน์ซับมา
นี่ไงน้ำมัน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
แบกไหวไหม
อยู่หมู่บ้านอะไร
ได้เลย
หมู่สองหนองครับหนองครับ
นี่กับหมูกอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อก่อนดูชื่อก่อน
เอ๊ะหนองพับมันมีขาด
เดี๋ยวชื่ออะไร
สักหมาสักหมาเพื่อนสักหมา
เพื่อนใช่ไหมอ่าเพื่อนมีมีชื่ออยู่ชื่ออยู่ อ่า เดี๋ยวใครอีกใครอีก
เพื่อนเพื่อนสักมา
อ่าเพื่อนสักมามีมี
นี่ชื่ออะไร
นี่นี่
นี่ชื่ออะไร
ไม่ได้จด มาหมดแล้ว
ไม่ได้จดเหรอ
ไม่มีจด ไม่มีจดไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวต้องเอารอจดก่อน
อ่ามีใครยังไม่
อันนี้ยังไม่มีชื่อ
สนุกพิธาของที่ไหน หนองกระทุ่มนะ นี่นะกนกนิพาเอาเชิญกนกนิพา
กนกนิพา
กนกนิพา
อันนี้กนกนิพากนกนิพาหนองกระทุ่มหนองกระทุ่มกนกนิพา
อ้อยอ้อยตั้งมา
ออกมาเลย
แต่ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ครับนี่ยังไม่มีชื่อเดี๋ยวให้ที่หลัง
เอาต่อไปมีใครอีก
ปราณปราณมีชื่อไหมปราณ
ปลามีชื่อไหม
ปลาไม่มีไม่ได้ไม่ได้ถามไว้
อาสักเหรออาสักของถ้ำมาอาสักอ่ะ ไหนอ่ะเชิญเชิญเชิญ
ตะกี้ป๊อป
ของถ้ำมาเข้าได้เลย
ป๊อปป๊อปไปป๊อป
มีของของใครที่
ปราณบุรี
จากของรับมีไหม ไอ้ที่ไม่มีชื่อไม่ได้นะฮะ
ไม่มีชื่อไม่ได้นะเพราะว่าเขา
เพราะมันจำกัด
จำกัดเฉพาะชื่อที่มีชื่อ
ต้องบอกเลยถ้าไม่มีชื่อ
สอนจันลาย
ใครนะ
เกสรจันลาย
เกสรจะลายหมู่หนองอะไรหนองทับเลย
ครับครับ
หนองทับหนองทับ
ในสมุดของผม
อ่าได้ได้เดี๋ยวแป๊บ
โอเคเกสรจันลายได้
โอเคเกสรจะลายครบ
มีใครอีกไหมฮะ
หลวง
ถ้าไม่มีชื่อ ยังไม่ได้
ไม่ได้นะ
วันนี้ก็ส่งชื่อมาให้แค่นี้ นะ มีอีกไหมครับที่มา
เดี๋ยวเรียกเด็กก่อนไหม
ไม่มีเนาะ
เด็ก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 
จะจดจากใครไว้ จากที่ไหนบอกที่ไหน
อ่า
จดจากที่ไหน
นี่ปานเข้าแถว
น้องครับ น้องครับนะชื่ออะไรนะ
หกชุด เอาปลาเลยแล้วกันนี่มีทั้งหกชุดนะเดี๋ยวแบ่งไปแบ่งกัน
ครับเดี๋ยวเด็กเข้ามาเลย
ทีนี้มันไม่มี
ได้ได้ไม่ถึงไม่ถึงพี่บี
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เยอะอันนี้อันนี้เป็นรางวัลปลอบใจครับรางวัลปลอบใจ รางวัลปลอบใจ
นะครับไม่มีใครจะถามต่อนะ
เด็กๆมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆมาครับปู่
ให้สอง
เดี๋ยวเด็กๆมาครับ
เข้าแถวเข้าแถว
เด็กๆเด็กๆเด็กๆ
มามา
แจกขนมแล้ว
ไหว้ก่อนไหว้ที่สวยลูกไหว้ที่สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆก่อนนะครับผู้ใหญ่เดี๋ยวผู้ใหญ่รอก่อนนะครับเด็กๆก่อนเอาไหว้ที่สวยลูก
เด็กๆ
ไหว้ที่สวยลูกไหว้ที่สวยอ่าไหว้ตรงนี้ออกทางนู้นเข้ามาทางนี้ลูกเข้าทางนี้ออกทางนู้นลูกเข้าทางนี้ออกทางนู้นลูก
เออ
ของเด็กก่อนนะให้เด็กก่อน
เออ
เด็กๆมาลูกเด็กๆมา ไหว้ที่สวยลูกอย่าให้หล่นนะลูกเออมาลูกมาไหว้ที่สวย ไหว้ที่สวยลูกอ่ารับเออมานี่ลูกเราจะเป็นน้องลูก อันนี้นี่นี่
รับลูก
สาธุ
เออน่ารัก
มาเด็กๆมาเด็กๆมา
ผู้ใหญ่ไม่ได้
ผู้ใหญ่ไม่ได้ผู้ใหญ่ไม่ได้
ให้เด็กผู้ใหญ่ได้ข้าวสารไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัวเล็กนี่ยังไม่ได้ตัวเล็กมานี่
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ได้ยังนี่ยังนี่ยัง นี่มันไม่กล้านี่มันไม่กล้า
ไปลูก
ไม่กล้ามานี่นี่มาสวยลูกสาธุอ้าวไม่กล้าอยู่ข้างนอก ไปลูก
เด็กด้วย ข้างข้างปู่อยู่ข้างปู่ เด็กโป่งนะ
วางไว้ก่อนเลยได้มันไม่ใช่วางไว้ก่อน
นี่ได้ยัง
รับตรงนี้
เอามานี่
มาได้ได้ยัง
รับไปยัง
อยู่มันจะหยิบเองได้ไง
ให้ลุง
รับไปยัง
ได้หนูรับไปยัง
ได้ไปยัง
ให้เขาแถว
ได้ไปแล้วเด็ก
อ้าวนั่นไง
ให้เด็กให้เด็ก
ว่าผู้ใหญ่นั่นแหละ
พอลูกได้แล้วพอแล้วลูกได้แล้วพอ
เด็กยังไม่โกหกเลย
ได้แล้วพอแล้วกอง
เด็กที่อยู่ครับเด็กที่อยู่ เด็กบาทบาท
หมดแล้ว
เด็กหมดแล้วครับ
ถ่ายรูปกระปู
ขอถ่ายรูป
เอามามา
ถ่ายรูปเท้าข้ามเท้าพอหนองครับ
เดี๋ยวเราให้เด็กๆต่อ
ตรงนี้มันแสงดีกว่าเขาเขาจะเอา
อ่ะการชาติเอาเลยเข้าเลยพี่ แม่นี่ กินชาวข้ามมาเลยมา เอาหลบลูกถ่ายรูปลูกระวังรถนี่หนูหนูไหนมากับใครลูก แม่อยู่ไหน เออแม่ก่อน
ขับมาม่าอยู่เด้อ
โอเคเดี๋ยวเจถ่ายหน่อย
แม่ไปไหน แม่
โอ้โห
ถ่ายเป็นชุดชุดเธอไปเล่นไม่หมดเอาเป็นชุดปราณบุรีชุดหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่ำค่อยว่ากันมันไม่หมด
ป้าไม่เข้าเดี๋ยวผมถ่ายให้
เอานะหนึ่งสองสาม อ้าวทำไม่ทำเข้า
เลยครับ
เข้ามาเลยใครจะถ่ายรูปเข้ามาเลย
แม่มานี่
อ้าวตามมาผู้ร่วมทั้งหมดเข้าไปเลย
เดี๋ยวเรือจะแข็งเดี๋ยวเรือจะแข็ง
บานาลีเร็ว
อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เร็ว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 
อ่าหนึ่งสองสาม อ่าเลยยืนได้นั่งได้ไม่เป็นไร
นานเก็บเข่า
ผมไม่กลัวว่าจะถึง
มึงจะใครไปไหนเนี่ย มึงจะไปไหน
ก็เอาเดี๋ยวมาถ่ายเป็นอนุสรณ์ให้แม่ไป
อ๋อป้าแม็กมาป้าแม็กมา
จัด
เอาที่หลวงปู่จะกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้
อ๋อหลวงปู่จะขึ้นรถกลับไหมเหรอ ขึ้นรถก่อน
เจเดี๋ยวมองอีเดี๋ยวส่งให้เจ
ขอขอถ่ายรูป
แม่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 
อ่าเดี๋ยวถ่ายให้
สามเมตร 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 เดี๋ยวจะลุนไปเรื่อย
สามเมตร แม่ครัวแม่ครัว
เดี๋ยวเขาไปเข้าข้างหน้า
อ่าหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวตามไปถ่ายในส้วมเลยนะ